เคยได้ยินไหมที่คนชอบพูดว่า เดี๋ยวนี้ศาสนาเสื่อมแล้ว ไม่อยากจะนับถือพระแล้ว คนที่พูดแบบนั้นก็แสดงว่าไม่มีความรู้ที่แท้จริงว่า แท้จริงแล้วคำว่าสงฆ์สาวกของพระพุทธเจ้า ท่านหมายความถึงสี่บุคคลแปดจำพวกคืออะไร คือใคร ได้แก่ พระอริยบุคคลสี่ระดับ ได้แก่ 1. พระโสดาบัน ผู้ที่ละสังโยชน์ คือเครื่องที่จะทำให้ต้องมาเกิดใหม่อีกได้สามข้อ 2. พระสกทาคามี ผู้ที่ละกามและโทสะได้ให้เบาบางลง แต่ยังไม่หมดโดยสิ้นเชิง 3. พระอนาคามี ผู้ที่สามารถละกามและโทสะได้แล้ว แต่ยังไม่หมดกิเลสอย่างสิ้นเชิง ยังเหลืออัตตาอยู่บ้างเล็กน้อย และ 4 คือพระอรหันต์ ผู้ที่สามารถละกิเลสได้หมดจด สิ้นเชิง และจะไม่กลับมาเกิดอีก และแปดจำพวกคืออะไร ก็คือ 1. บุคคลที่กำลังปฏิบัติเพื่อเป็นพระโสดาบัน เรียกว่า โสดาปัตติมรรค 2. บุคคลที่กำลังปฏิบัติเพื่อเป็นพระสกิทาคามี เรียกว่า สกิทาคามรรค 3. บุคคลที่กำลังปฏิบัติเพื่อเป็นพระอาคามี เรียกว่า อนาคามีมรรค 4. บุคคลที่กำลังปฏิบัติเพื่อเป็นพระอรหันต์ เรียกว่า อรหันตมรรค รวมทั้งหมดนี้ว่าสงฆ์ แล้วพระที่บวชกันอยู่ทุกวันนี้ล่ะ ก็เป็นคนธรรมดาที่บวชกันเข้ามาด้วยหลายเหตุผล เคยได้ยินไหมคำว่า มาบวชเพราะอกหัก หลักลอย คอยงาน สังขารโทรม คือไม่รู้จะทำอะไรก็เข้ามาบวชกัน อกหักมาบวชรักษาใจ อันนี้ก็ยังพอทำเนา เพราะมีความทุกข์มา หวังจะหาหนทางดับทุกข์ ส่วนหลักลอย อันนี้เข้าข่ายอาศัยผ้าเหลืองเลี้ยงชีพ คืออาศัยการบิณฑบาตเพื่อได้อาหาร ที่อยู่อาศัย และปัจจัยสี่เลี้ยงชีพ เรียกว่าอาศัยผ้าเหลืองเลี้ยงชีพ คอยงานก็คือเรียนจบมายังไม่มีงานทำ ก็มาบวชทดแทนคุณมารดา หรือฆ่าเวลาไปพลางๆ ก่อน รอได้งานทำ ส่วนสังขารโทรมก็คือแก่แล้ว ลูกหลานทิ้ง ทำมาหากินไม่ไหว บวชเป็นหลวงตาแก่ๆ ไปวันก็ยังดี ทั้งหมดนี้จึงเป็นพระโดยสมมุติเฉยๆ คือผู้ชาย โกนหัว ห่มผ้าเหลือง แต่ถ้าบุคคลเหล่านี้พยายามรักษาศีลของพระซึ่งมีทั้งหมด 227 ข้ออย่างเคร่งครัด จะผิดพลาดบ้างเล็กน้อย เช่น หัวเราะเสียงดังในบ้านคน เผลอยืนดื่มน้ำหรือฉันน้ำ แบบนี้ก็ไม่เป็นไร ก็ยังเรียกได้ว่าเป็นพระที่พยายามปฏิบัติตามธรรมวินัย หรือพระรูปไหนเพียรพยายามทำสมาธิ เดินจงกรม ฝึกสติ แล้วมีสมถะ คือจิตสงบจากนิวรณ์ แล้วใช้จิตที่สงบ พิจารณากายใจ ว่าแท้จริงมันไม่น่ารัก ไม่น่าปรารถนา ไม่น่ายินดีพอใจ กายนี้เป็นบ่อเกิดแห่งความทุกข์ สลัดความรักใคร่ยินดีในกายตนและผู้อื่น เห็นกายนี้ว่าไม่เที่ยง เป็นของไม่สะอาด เกิดนิพพิทาญาณ คือความเบื่อหน่าย เมื่อจิตเริ่มเบื่อหน่าย ย่อมคลายความกำหนัดรักใคร่ยินดี เมื่อคลายความกำหนัด จิตก็หลุดพ้นจากความอยาก อันเป็นตัณหา ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญของการเกิดใหม่ หรือแสวงหาอัตภาพใหม่อยู่ร่ำไป ทั้งหมดที่ฟังมานี้ ก็ลองพิจารณาดูว่า พระแบบไหนคือพระแท้ และเวลาที่มีข่าวว่า พระทำไม่ดี ทำผิดพระวินัยสงฆ์ ร้ายแรงต่อให้มียศถาบรรดาศักดิ์สูงขนาดไหน นั่นไม่ใช่พระ จำไว้ ทีนี้รู้ยังว่าพระที่แท้จริงคืออะไร และปฏิบัติแบบไหนถึงเรียกว่าเป็นพระ ในคลิปต่อๆ ไปจะมาเล่าให้ฟังว่า แล้วโยมที่ไม่โกนหัว ทำงาน มีครอบครัว เป็นพระได้ไหม กดติดตามไว้ และจะมีการไลฟ์สดสนทนาธรรมที่ช่องนี้เร็วๆ นี้ ติดตามไว้ละกัน สาธุ